เนี่ยครับ จุด ท่าที่หนึ่งเดินหน้าและหยุด เทียบทางเท้าเนี่ย ทำไมผมไม่ผ่านสักทีวะเนี่ยไม่เข้าใจจริง ต้องกะระยะต้องเล็ง เล็งขนาดนี้เนี่ย เนี่ยตรงเส้นหญ้านะ ผมจะก่อนที่จะเข้าเส้นขาวใช่ไหมเข้าเส้นขาวแล้วก็ตรงมา นี่หยุดป้ายหยุดจอดนู่นนะครับ นะ นะครับตรงตรงนั้น เนี่ยก็เรียบอย่างเงี้ยนะ เนี่ย ก็เดี๋ยวเราก็เข้ามาตั้งลำนะเลี้ยวเข้ามานี่ นะครับอ่าสแกน ไอ้อันเนี้ยนะครับตรงตู้นั้นนะสแกนตู้นั้นเสร็จ เลี้ยวเข้ามาตั้งลำเนี่ยตรงแนวเนี้ยนะครับ ก็ พยายามจะเอาล้อเนี่ยให้ห่างตรงเส้นนี้นะเส้นนี้เห็นไหม ลองดูสังเกตดูเส้นแตกเนี่ยนะ เขา mark ไว้นะเห็นไหม ดูเหมือนเขาจะ mark ไว้นะให้เราตั้งลำนี่เห็นไหม เส้นนี้แล้วก็ ตรงเนี้ยนะก็มาตรงหญ้าใช่ไหม เข้าไปเห็นไหม กระแสะกระแสะเข้าไปนะตรงรอยแตกเนี่ยเราก็กระแสะกระแสะเข้าไป แล้วก็พอให้คาบเส้นเหลืองอะนะขาวคาบเส้นขาวก่อนใช่ไหม เข้าปุ๊บ นะเราก็เข้ามาเนี่ย นะตรงเนี้ยแล้วก็ล้อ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 ไปเห็นไหม ล้อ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 ไป ตรงเนี้ย แล้วก็ มาที่ เนี่ยมาหยุดอยู่ที่ตรงเนี้ย นะครับ นั่นน่ะเขาก็มีกล้องด้วยนะ กล้องจับด้วยนะภาพจับเนี่ยหยุดตรงเนี้ยแค่นี้เองแล้วก็ ให้ เอาอะไร บังโกลหน้ารถอะนะครับ ไม่ให้เลยตรงเส้นเส้นสองนะครับแค่นั้นให้อยู่ในระยะนี้แค่นี้เองนะครับ อ่ะ ดูนะครับ แค่นี้เองนะ เนี่ยท่าเนี้ย ผ่านยากมากเลยนะครับเห็นไหมอ่าเนี่ยนะ นะครับผ่านยากจริงๆไหม ก็ดูเหมือนง่ายนะเหมือนง่ายมากเลยฮะ อืม เดี๋ยวคราวนี้ผมต้องพยายามทำให้ได้เลยนะครับ คราวนี้ผมก็จะเอาเส้นนี้เป็นเป็นหลักตั้งลำก่อนนะครับ ครั้งแรกต้องตั้งลำให้ตรงก่อนนะแล้วก็ค่อยขยับขยับเข้าไปเลย นะครับ เนี่ยเห็นไหม โค้งมาเนี่ยครับ โค้งนี่ นะครับ โค้งมานี่นะครับแล้วก็มาเนี่ยเนี่ยตั้งลำก่อน ตั้งลำให้กะระยะให้แบบว่าล้อควรจะอยู่ห่างจากเส้นนี้ เส้นเนี้ยนะครับ เส้นสีเนี้ย เส้นที่เป็นรอยขีดเนี้ยแตกเนี่ย ห่างเท่าไหร่ประมาณสัก แค่นี้นะครับ ประมาณสักแค่นี้นะครับ ก็ ก็กะระยะเอานะห่าง นะแล้วก็ ต้องกะระยะให้แม่นก่อนนะแล้วก็ ค่อยๆกระแสะกระแสะเข้าไปนะครับให้ห่างประมาณนี้ ให้ห่างประมาณนี้นะครับ คือเอาล้อคาบให้ห่างประมาณนี้นะครับ คาบเส้นเนี้ยนะครับ ให้ชิดขอบเส้นเนี้ยเส้นแตกเนี่ยห่างประมาณนี้ล้อนะครับ ก็จะค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบเข้าไป นะครับ ก็กระดึบกระดึบกระดึบเข้าไปแล้วก็ มันก็จะขนานกับเส้นขาวนะ พอเข้าเส้นขาวเส้นนั้นเสร็จแล้วเนี่ยต้องตั้งลำแล้วก็ค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ แค่นี้เองนะครับนะ มาแล้วก็สูดยาวสุดนั้นตรงนั้น นะ อันนี้ เราต้องทำให้ได้นะนะจุดเนี้ย มันยากแสนยากสักแค่ไหนวะเนี่ย เราต้องทำให้ได้ วันนี้นะครับก็มาสอบนะครับ รถนะครับสอบสอบใบขับขี่รถนะครับวันนี้ผมก็ ผ่านแล้วนะครับด่านด่านนี้นะครับก็เป็นด่านเดินหน้า เดินหน้าตรงขนานขอบริมฟุตบาทนะครับก็ ผ่านฉลุยครับเยี่ยมครับดีครับก่อนหน้านี้ก็ใจหายใจคว่ำก็เจออุปสรรค อ่าอะไรนะคือฝนตกครับ แต่ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะครับ ก็ผ่านจนได้ครับชัดเจนนะครับ คือต้องใช้ความมั่นใจในตัวเองอะนะครับความมั่นใจในตัวเองสูงอะนะครับกว่าจะผ่านได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่แว่นก่อน โอเค ครับก็ เยี่ยมครับ ผ่านจนได้โอเค สุดยอดนะครับ ก็ ต้องใช้ความพยายาม รถแวนครั้งนี้มาสอบสามครั้งนะเอารถแวนมาสอบสามครั้งรถเก๋งสี่ครั้งนะครับ สี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดครั้งนะครับโอ้โหนะครับ ก็เอารถแวนมีโอกาสสูงกว่านะครับผมได้ก็ต้องขอบขอบคุณด้วยนะครับ นะครับตรงนี้ครับเยี่ยมโอเคครับ เอาทีเดี๋ยวผมไปทำเอาบัตรคิวทำบัตรเลยครับถ่ายบัตรนะครับโอเคครับผม เยี่ยม
หมายเลข บี หนึ่งศูนย์เจ็ด ที่ช่องบริการสี่ค่ะ เชิญหมายเลข บี หนึ่งศูนย์เจ็ด ที่ช่องบริการสี่ค่ะ